ชาวบ้านท้ายเขื่อนแม่สวยจังหวัดเชียงรายและกรมชลประทานพยายามที่จะหาแนวทางที่จะสร้างความมั่นใจในการติดตามโครงสร้างของเขื่อนแม่สวยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะครับติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
นี่เป็นการประชุมอย่างเป็นทางการครั้งแรกของคณะทำงานเฝ้าระวังเขื่อนแม่สวย ที่มีตัวแทนกรมชลประทานในจังหวัดเชียงราย และชาวบ้านท้ายเขื่อนเข้าร่วม เพื่อหาแนวทางตรวจสอบเขื่อนแม่สวยหลังเกิดแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ต้องถามว่าเนี่ยมันเรายังปล่อยให้เป็นรอยแตกรอยกระเทาะรอยหลุดล่อนอยู่อย่างนี้ต่อไปก็เป็นโชยอยู่อย่างนี้ตลอดไปด้วยจะมีการซ่อม
กว่า 11 ปีที่นับจากเขื่อนแม่สวยก่อสร้างขึ้น และไม่นานได้ปรากฏรอยแตกร้าว แม้จะมีการซ่อมแซมอย่างเป็นระยะ แต่ชาวบ้านบอกว่าขาดการชี้แจงข้อมูลที่ชัดเจน
มาวางระบบ
ทำให้เมื่อเกิดแผ่นดินไหวยิ่งขาดความมั่นใจ
บริหารจัดการไปใหม่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำจากเขื่อนแม่สวยเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวขึ้นมาเนาะชาวบ้านก็มีความกังวลกันเรื่องเขื่อน เพราะว่าเขื่อนตรงนี้สร้างมายังแบบมีนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญที่ไหนมารับรองกับพี่น้องชาวบ้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เป็นห่วงมากๆเลยว่า แผ่นดินไหวเนี่ยก็ยังพอจะลบออกชายคาบ้านได้แต่ตัวเขื่อนเนี่ยบ่รู้ว่าจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหน
ชาวบ้านอยากจะ ทราบข้อมูลอย่างต่างๆคือทางกรมชลเนี่ยเอาวิศวกรอย่างต่างๆ ที่อธิบายได้ถูกต้องเนี่ย มันมีความปกปิดอะไรอย่างที่จริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยกรมชลก็ไม่ได้ปกปิดนะครับแต่เจ้าบ้านเนี่ยเข้าใจแถมอย่างนึงว่ากรมชลปกปิดตลอดว่า สิ่งต่างๆเนี่ยจะทำให้ความเดือดร้อน
และกรมชลก็จะทำที่ดีที่สุดทุกท่าน
ตัวแทนกรมชลประทานชี้แจงว่ามีการตรวจสอบเขื่อนโดยผู้เชี่ยวชาญหลายคณะ โดยรายงานข้อมูลไปยังต้นสังกัดที่ส่วนกลาง แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาขาดการทำงานร่วมกับคนในท้องถิ่น การประชุมครั้งนี้เป็นความพยายามหาทางออก ปรับเปลี่ยนท่าที หนึ่งในข้อสรุปของวันนี้ คือชาวบ้านจะเข้าร่วมตรวจสอบเขื่อนแม่สวย พร้อมกับกรมชลประทานทุกเดือน
แต่ตรงเนี้ยเขื่อนจะแตกเนี่ย เขามีแนวทางที่ว่าเขา ป้องกันและแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องร่วมมือกัน อย่างทางกรมชลจะเอาหลักวิชาการภาคทฤษฎีของคุณ มาทำคนเดียวเนี่ยมันก็คงคัดกับของชาวบ้านตามวิถีชีวิตที่พี่น้องชาวบ้านเปิ่นได้สัมผัสณตรงนี้มาก่อน เจ้าหน้าที่กรมชลมาอยู่นี่มาถึง10 กว่าปีแล้วครับ แต่พี่น้องชาวบ้านอยู่นี่มาเป็นร้อยๆปีแล้วเพราะฉะนั้นเปิ่นจะรู้ว่าน้ำมาเดือนไหนน้ำจะมา ขนาดไหนระดับไหน
ขณะที่การติดตั้งระบบเตือนภัยและแผนการซ้อมอพยพ คือสิ่งที่ชาวบ้านท้ายเขื่อนแม่สวยเห็นว่าเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะต้องหาแนวทางให้เกิดการเตรียมการในพื้นที่ เพราะแผ่นดินไหวไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ทีมข่าวพลเมืองรายงาน